ผมเอาถังแก๊สบ้าน
ได้
โลแปดบาท แต่ถ้าเติมรถเนี่ยเป็นโลสิบเอ็ดบาทกว่า
หกกิ๊กนะ
แปดบาทเป็นโล
ลิตรเท่าไหร่รู้เปล่า
โล
ลิตร
แต่ถ้าเป็นลิตรสิบเอ็ดบาทก็ใช่เดี๋ยวโลนึงมันมากกว่าลิตร
แล้วก็น้ำ
เยอะโลนึง
แก๊ส
น้ำแก๊สเป็นลิตร
สุดยอดเลย
ถ้าควรจะถนัดขวา ไม่รู้เขา
rudder ขวาป่ะ
นี่อะไรนี่โปรเหรอ
มอเตอร์ตัวเดิม
นี่มอเตอร์ตัวไหน
มอเตอร์เดิมแบบนี้แล้ว
นี่มอเตอร์เดิมอ่ะ
ไล่ไล่เฟืองให้ดี
มอเตอร์อะไรครับ นี่มอเตอร์อะไรหมดเลยจ้า
รอบมันไม่สั้น
ตัวเป็นตีแก๊ส
มันได้ torque ไงตัวนั้นหยุดวิ่งกันเดียว torque ก็ไม่มี
ถึงว่าอยู่แม่
เล่นใกล้ๆหน่อย
พอเวลาพอเวลาเวลาพี่เดินเล่นหนักๆมันโหลด
ไม่เอาไม่ถ่ายถ่ายไม่เคยถ่ายสั้น
โหลดไม่เลี้ยว ไม่มี torque
<laughs> ดูดิห่างสั้นเลยไหม
เจ๊พี่เอามาให้อ่ะ
นี่เปโลอะไร
ไอ้พ่อห้าอะไรมือมือไฟเที่ยว
มัน ห่างห่างค่อยดีครับห่างมันแบบ
แรง ไม่มีหนังโป๊ด้วย
อะไรเนี่ย นี่เอามาจากในรถผมแล้ว
นี่เดินหนึ่ง
ไอ้ไอ้บอกให้ดังเลย
โอ้ยมามา
เดี๋ยวใจแตกหมด ไม่ลงอะไรอย่างนั้น
เออไม่เข้าเรื่องเลยพวกนี้แม่งทำอะไรก็ไม่รู้ใส่ให้เต็มๆไปเลย
ดูตามดิ
นี่ใช้แอร์การ์ด แฟลชไดร์อยู่นี่ แล้วนี่อะไร สองอันเลยเหรอใส่แฟลชไดร์สองอันเลยเหรอ
ก็ลงในนี้
เฮ้ย ยังไง
ไม่ถนัดลายวะ
เนี่ยสิบหกกิก
ลงเครื่องมันก่อนดิ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
สวย มาเลย โอ้โห
กิกเดียว
สุดยอด เออ เอาคลิปเลยพี่ โอ้โห
ตากล้องใส่เลย
บินได้นานดี
เออดีพี่
ช่วงนี้
อ้าวมันไม่เข้าอ่ะ
เติม
มันไม่เข้าทำไงอ่ะ
อ้าว
ไม่บัง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วที่เมื่อกี้เข้ามันอยู่เลยนะ
ลายไม่ได้ไง
อะไร
ก็เดินดี
อะไร
ลงเลยเตือนแล้วนะ
ไม่ยอมไม่ยอมต้องให้ได้ก่อน เออ ต้องให้ได้ พอพอพอ
เราโล่งไง
<laughs> โอ้ มันได้ เฮ้ย
หนึ่งดอกก่อน
พอพอพอพี่พอเดี๋ยวก่อน วอร์มก่อน
ไปเป็นหมด จะเอา เคยให้มันไปซื้อก็ได้